สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Phantom Blaze Mobile นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ FPS ที่มาใหม่ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้กราฟิกก็จะเป็นประมาณนี้นะกราฟิกไม่ได้หนักแต่อย่างใดนะ ช่วงนี้ก็มีเกม FPS มาประมาณหนึ่งนะแต่ว่าพอเปิดกราฟิกสุดอะรู้สึกว่าตัวเกมมันจะค่อนข้างหน่วงประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวลองปรับแค่ตัว ultra ตัวนี้ดูนะครับ นี่ ก็เหมือนจะลื่นขึ้นนิดหน่อยนะครับระบบการยิงของเกมนี้นะครับมีทั้ง auto แบบนี้นะครับหรือว่า ทำการปรับแบบ manual ก็สามารถทำได้เนาะไปปิดที่ตั้งค่านะครับกราฟิกไม่ได้สุดอะไรนะ เอาไว้เล่นแบบขำๆได้นะแก้เบื่อได้นะครับ มา นี่ครับ นี่โอ้โหโดนครับ กราฟิกก็พอใช้ได้นะครับไม่น่าจะกินสเปคมือถืออะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตัวเกมสามารถปรับ preset ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองลูกซองดิ พอถือลูกซองเหมือนจะวิ่งไวขึ้นนะแต่จริงๆก็คือคิดไปเองแหละ จริงๆคือคิดไปเองแหละมาอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ยอยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนกระจายเลยโดนกระจายเลยผมเนี่ยโดนกระจายเลย my god นี่ ไม่ต้องเล็งอะไรนะ เดี๋ยวลองปาไปหน่อยดิ ปาไปแล้ว เฮ้ยมันไม่จำกัดเหรอ บ้านะ <laughs> คือถ้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะถ้าแบบเนี้ย โยนแม่งอย่างเดียวเลย เนี่ยจริงๆ เนี่ย คือถ้าไม่ต้องทำอะไรเลยผู้ชมครับก็ victory นะ มาเดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเรามาดูกันว่าเป็นจังไดกันบ้างเนี่ยครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ เกมนี้จริงๆมันมีให้เราเล่นหลายโหมดนะครับแต่ว่าลองเปลี่ยนโหมดแล้วมันก็ยังเป็นในส่วนของตัว Team Deathmatch นะครับขนาดเลือก Free for All แล้วนะมันก็ยังเป็น Team Deathmatch นะครับ เนี่ย โหแล้วมันไอ้นี่โคตรง่ายเลยนะ โดนนิดๆหน่อยๆนะก็เรียบร้อยเลยนะครับผม เกมถ้าเป็นเกม FPS จากค่ายแบบเล็กๆนะครับกราฟิกมันก็จะประมาณนี้แหละแอนิเมชันการเคลื่อนไหวนะคือ FPS ตอนนี้มันก็ไม่ได้ออกมาเยอะนะครับมันมีเกมค่ายใหญ่ๆอยู่อย่างเช่น Warzone Mobile นะครับผม Call of Duty Mobile อะไรแบบนี้นะครับนะอันนั้นจะเป็นFPS ที่มีกราฟิกคุณภาพสูงแล้วก็ระบบเกมที่น่าเล่นนะครับอันนี้จะเป็นแบบ No name No name นะครับนะเพิ่งเปิดให้บริการในไทยนั่นเองนะครับนะ โอเค อยู่ใส่กันเลยอยู่ใส่กันเลย วิ่งครับวิ่ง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 เห็นบอกว่าอยากได้FPS กันนะครับเกมนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะเอาไปเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งได้นะครับนะแล้วก็สำหรับมือถือสเปคต่ำหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับต้องการเกม FPS ไว้ติดมือถือเอาไว้เล่นแบบแก้เซ็ง ก็น่าจะพอตอบโจทย์ได้นะ ถือว่าน่าจะโอเคประมาณนึงแหละโอ้ยโดนอีกแล้วแม่เจ้าโว้ย แม่เจ้าโว้ยคือโดนโคตรบ่อยเลยนะ เปลี่ยนอันนี้หน่อย อันนี้หน่อยอันนี้หน่อย รัวไปหรือเปล่า มันจะรัวไปหรือเปล่า โหมันรัวเกินเนาะมันเป็นลูกซองแบบรัวรัวนะ มัน40ตัวไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ40ตัวแล้วก็จบเลย ใช่ไหม40ตัวไม่เอ่ย40ตัวไม่เอ่ยเนี่ย40ตัวจบแล้วนะครับแพ้นะครับนะ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบภายในเกมกันบ้างนะครับผมสำหรับเกมตัวนี้นะจริงๆโหมดการเล่นมันก็จะมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น team deathmatch โหมดชิงธงนะครับเก็บคะแนนนะฟีฟ่าโหมด bomb นะครับแต่ว่า เลือกโหมดอะไรก็แล้วแต่พอกด Battle ไปแล้วนะครับมันเป็น team deathmatch หมดเลยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะแล้วก็มีระบบ clan นะครับ อันนี้ฮีโร่สิทำไมกด clan แล้วเป็นฮีโร่ อันนี้จะเป็นการเลือกตัวละครนะจริงๆตรงนี้จะเป็น clan นะแต่มันใส่คำว่าฮีโร่ rank นะครับอันนี้ก็จะเป็นคะแนน rank ต่างๆนะ มีการปรับแต่งในส่วนของตัวอาวุธต่างๆนะครับเราสามารถทำการปลดล็อกเพิ่มเติมได้นะแต่มันเอาใช้ได้เลยใช่ไหม สมมติเราเลือกอันเนี้ยอ๋อคือมันเปลี่ยนได้เลยปะ คือเจ๋งเลยก็คือ ไม่ต้อง unlock นะครับคือเราเปลี่ยนได้เลย สมมติว่าเราชอบ M4 ก็เลือก M4 ไปเลยนะครับอาวุธรองนะครับ อยากได้เป็นปืนพกก็ได้นะครับDesert Eagle นะครับชอบปืนนี้มากนะครับแล้วก็ นี่เราอยากได้แบบไหนเลือกเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ mission นะก็คือดีนะแล้วก็เราสามารถทำการเซตอย่างเช่นอยากเล่น sniper นะก็เลือกไป นะอาวุธรองนะครับ เลือกไปอะไรแบบนี้นะครับทำไม่ได้หลายเซตนะหลายๆอาวุธนะถ้าสมมติว่าเราอยากจะเล่นนะ sniper SMG นะ ถ้าสมมติว่าอยากเล่น MP7 นะฮะ เฮ้ย เอาเลือก MP7 แล้วบอติดเลย MP7 นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใน shop นะครับ เป็นแค่ของขาย skin นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูเนาะ มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เป็นในส่วนของพวก SMG นะ ลองดูนะ ด่านมันก็จะมีด่านเดียวอีกนะ อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย มาผมมา คือแบบเล็งให้โดนก็พอนะครับ เนี่ย เล็งให้โดนก็พอนะ มันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ เล็งให้โดน เนี่ยมา เก็บหมดอะโอ้โห เล็งแบบ ถ้าเล็งโดนก็คือจบนะ เก็บหมด อะไรทำนองนี้เลยท่านผู้ชม มา เดี๋ยวลองซองดิ ลูกซองกระบอกใหม่ โอ้โห มันไกลเกิน ยิงบ่โดน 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 ยิงไม่โดนนะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เรายิงดีนะ แต่เพื่อนแม่งแจกว่ะ โดนไปเซโดนไปเซ อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนการปรับแต่งกราฟิกนะครับ สามารถทำการปรับอันนี้นี่เลือกเซตปืนตรงนี้ได้นะฮะลืมแนะนำไปนะครับ แล้วก็ปรับแต่งกราฟิกที่ฟันเฟืองนะครับ ปุ่มมันกดไม่ค่อยติดนะ เนี่ย ถ้าอยากยิงเองนะครับ ปิด auto fire นะครับ ปิดเล็งนะครับ auto change นู่นนี่นั่นนะครับ เล่นเองเนาะ อันนี้เป็นกราฟิกนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดเลยนะครับ แต่ว่า ภาพมันก็สวยนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะออกหน่วงๆหน่อย นะ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ